การขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วและก็แรงขึ้นของเฟดเนี่ยนะครับกำลังกดดันประเทศกลุ่มเล็กๆน้อยๆอย่างหนักเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยทางเลบานอนเองก็เข้าใกล้จะล้มละลายไปแล้วนะครับและประเทศยักษ์ใหญ่อย่างเช่นญี่ปุ่นเองก็โดนหางเลขขึ้นไปด้วยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับในคลิปนี้นะครับจะมาชวนคุยเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ล่าสุดนี่นะครับทางเฟดเนี่ยได้มีการประกาศว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรงกว่าที่คิดนะครับพร้อมทั้งประกาศทำ คิว ที นะในการดึงสภาพคล่องลด balance sheet เนี่ยนะครับภายในเดือนหน้าอีกด้วยนะซึ่งทางเฟดจะทำการดึงเงินออกมาจากระบบถึงประมาณเดือนละ เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับซึ่งหลายคนก็ทราบนะครับว่าเฟดชุดนี้เนี่ยก็มีความร้อนแรงนะ aggressive ในการควบคุมกดดันเงินเฟ้ออย่างยิ่งนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับบางสาขาของเฟดเนี่ยนะครับอย่างเช่นทางเซนหลุยเนี่ยได้ออกมาบอกอีกว่าเฮ้ยดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยควรจะต้องดีดถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรวมถึงมีการเกริ่นว่าการประชุมครั้งหน้าของเฟดเนี่ยนะครับอาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งก่อนหน้านี้ขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าขึ้นแรงกว่าที่คิดอีกครับก็เรียกว่าพอประกาศเนี่ยหุ้นบิตคงบิตคอยร่วงกันยับเลยนะครับแล้วก็มีนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าเฮ้ยอเมริกาจะเข้าสู่สภาวะ recession หรือเศรษฐกิจถดถอยหรือเปล่าแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยประเทศอเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศที่ยักษ์ใหญ่มีความมั่นคงสูงนะครับถึงช่องนี้จะพูดถึงบ่อยว่าจะเกิดวิกฤตนู่นนี่นั่นแต่ก็ยังดูน่าชื่นใจนะหรือว่ายังดูเข้มแข็งเมื่อเทียบกับประเทศเล็กๆรอบข้างครับยกอย่างเช่นล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าทางเลบานอนเนี่ยก็เข้าใกล้จะล้มละลายแล้วนะครับต้องขอกู้เงินทาง ไอ เอ็ม เอฟ มาช่วยเหลือเรื่องของสภาพคล่องด่วนเลยครับซึ่งก็เรียกว่าไม่มีเงินใช้หนี้จนต้องขอเงิน ไอ เอ็ม เอฟ ดูแลระบบแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็ทราบกันดีนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ทำลายเศรษฐกิจของหลายๆประเทศประเทศเล็กประเทศน้อยทำให้มีการสร้างหนี้ก่อหนี้เพิ่มขึ้นอย่างไทยเราเองก็มีหนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับและรวมถึงการอ่อนค่าของเงินนะครับแล้วก็มีเงินเฟ้อที่ตามมาอย่างมากมายนะครับอย่างเช่นหากดูในส่วนของเลบานอนนะครับจะเห็นภาพตั้งแต่ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยแล้วก็ตัวเลขของราคาอาหารต่างๆนานาเนี่ยเติบโตไปกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งมองอีกมุมนึงครับเศรษฐกิจในเลบานอนเนี่ยค่อนข้างจะอ่วมกระอักเลือดเลยนะครับทั้งประชาชนเนี่ยถือว่าอยู่ยากอยู่ลำบากและปัจจุบันเนี่ยเรื่องของราคาน้ำมันก็ยังแพงขึ้นด้วยนะครับทำให้ประเทศเนี่ยขาดทรัพยากรเรื่องของพลังงานอาหารและยิ่งค่าเงินเขาอ่อนลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับทำให้กำลังซื้อของเขาเนี่ยก็ลดลงไปเยอะด้วยถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเก้า เลยครับและซึ่งล่าสุดเนี่ยทางรองนายกของเลบานอนเนี่ยนะครับได้ออกมาบอกเองว่าประชาชนยากลำบากนะครับกำลังเข้าสู่การล้มละลายนะครับแล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านแบงก์ต่างๆนานาเนี่ยไม่สามารถกดตู้ เอ ที เอ็ม ถอนเงินได้แล้วครับก็เรียกว่าวิกฤตหนักเลยครับถึงขั้นที่ประชาชนเนี่ยถอนเงินไม่ได้เนี่ยก็โอ้โหอ่วมพอสมควรครับแต่ว่ากันนั้นเลยครับล่าสุดเนี่ยครับทางแบงก์ชาติเลบานอนก็จะตั้งโต้นะครับบอกว่าประเทศเนี่ย ยังไม่ถึงขั้นล้มละลายนะแค่ขาดสภาพคล่องเฉยๆครับและยังตั้งใจนะครับเข้าหากองทุน ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเพื่อมาแก้ปัญหาระบบการเงินในประเทศอีกด้วยนะครับอันนี้คือปัญหาของทางเลบานอนนะที่บอกว่าอันเดิมเนี่ยก็แย่อยู่แล้วจากโควิดนะครับแต่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ยิ่งกดดันทำให้ค่าเงินยิ่งอ่อนลงอ่อนยวบไหลออกไปอีกครับและไม่ใช่แค่ทางเลบานอนนะครับหลายประเทศเองก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันนะล่าสุดในทางศรีลังกานะครับก็โดนคนเนี่ยแห่ประท้วงว่าเฮ้ยทำไมรัฐบาลถึงแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้นะซึ่งหากตอนนี้เนี่ยครับทางศรีลังกาเองเนี่ยก็ประสบปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำนะครับแรงที่สุดในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีเลยครับค่าเงินเนี่ยถึงอ่อนยวบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนกว่าๆเลยนะครับซึ่งปัญหาการเงินเนี่ยค่อนข้างรุนแรงผู้คนก็ประท้วงอย่างหนักนะครับและล่าสุดเนี่ยผู้ว่าการแบงก์ชาตินะลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่ารับผิดชอบนะแล้วก็เส้นการเกิดวิกฤตอะไรแบบนี้ครับแต่ทางประธานาธิบดีเนี่ยยังไม่ลาออกนะครับและซึ่งหากดูจากค่าเงินของศรีลังกาเนี่ยก็เรียกว่าย่อยยับเลยก็ว่าได้นะครับและนั่นคือในส่วนของนานาประเทศนะครับประเทศเล็กประเทศน้อยเนี่ยกำลังประสบปัญหาอย่างหนักซึ่งอันเดิมก็แย่อยู่แล้วเขาไม่สามารถที่จะพิมพ์เงินได้อย่างอเมริกาถูกไหมอเมริกาเนี่ยต่อให้ต่อให้แบบว่าเต็มที่นะก็ยังถือว่าพิมพ์เงินได้นะครับยังมีเครื่องทางการเงินค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์และกันนะฮะไม่ลำบากเหมือนประเทศเล็กๆครับแต่กลับมาครับอย่างว่าแต่ประเทศเล็กๆเลยครับประเทศใหญ่ๆเช่นญี่ปุ่นเองก็โดนอ่วมไม่น้อยเลยฮะตอนนี้ค่าเงินเยนเนี่ยประสบปัญหากับการอ่อนค่าลงอย่างเร็วนะครับรวมทั้งประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ยังประสบปัญหาการขาดดุลทางการค้าอีกด้วยครับก็เนื่องมาจากว่าการที่ราคาน้ำมันแพงนะครับแล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบต่างๆนานาสินค้าโภคภัณฑ์มันแพงขึ้นเนี่ยโดยญี่ปุ่นเองเป็นประเทศที่นำเข้าค่อนข้างสูงนะครับเป็นประเทศที่ร่ำรวยเหมือนยุโรปอะไรพวกนี้นำเข้าสูงเนี่ยเพื่อแปรรูปต่อทำให้ต้นทุนพวกนี้มันสูงขึ้นหนักเลยครับหากดูจากกราฟจะเห็นภาพว่าค่าเงินเจแปนิสเยนเนี่ยนะครับค่อนข้างอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์อย่างเห็นได้ชัดครับและไม่พอนะครับล่าสุดเนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจากทางอเมริกา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับและมีแนวโน้มที่จะเติบโตสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยทำการเทขายพันธบัตรรัฐบาลของทางญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเอ่อญี่ปุ่นเนี่ยดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำไงนั้นเนี่ยไปถือประเทศที่ใหญ่กว่าแข็งแข็งแรงกว่าแล้วได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าเนี่ยมันดูมีแรงจูงใจมากกว่าเยอะเลยนะครับทำให้ทางแบงก์ชาติเนี่ยก็ต้องรับกับปัญหาหนักเลยนั่นคือต้องพิมพ์เงินครับขึ้นมาเพื่อที่จะไล่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลของตัวเองครับอารมณ์ประมาณว่านักลงทุนเนี่ยก็ต่างเทขายถูกไหมครับแต่ว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยก็ถือว่าพิมพ์เงินนะครับมารับซื้อนั่นเองเนาะเพื่อกดเนี่ยไม่ให้ตัวยิวนะครับหรือผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยมันเติบโตขึ้นหรือพูดอีกอย่างนึงคือกดอัตราดอกเบี้ยไม่ให้มันสูงนั่นเองครับขออธิบายให้เห็นภาพแบบนี้ก่อนนะครับว่าเงินเนี่ยก็เปรียบเสมือนน้ำนะที่ไหลไปสู่ผลตอบแทนที่สูงนะครับหรือว่าไหลไปสู่ตัวความเสี่ยงที่ต่ำนะครับอย่างประเทศอเมริกาตอนนี้เนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าจะเกิด recession หรือเปล่าแต่ถ้าพูดถึงความเสี่ยงจริงๆเมื่อเทียบกับประเทศเล็กประเทศน้อยยังดูดีกว่าเยอะเลยนะครับซึ่งความเสี่ยงต่ำไม่พอนะครับแถมอัตราดอกเบี้ยยังสูงหรือผลตอบแทนสูงด้วยเนี่ยมันก็ดึงดูดเม็ดเงินต่างๆนาให้ไหลออกไปครับอย่างเช่นไทยเองก็ไม่ได้มีค่าเงินอ่อนนะครับหลายประเทศก็ค่าเงินอ่อนหมดเพราะว่าวิ่งเข้าประเทศแม่หมดครับซึ่งมี study case ในอดีตนี่นะครับตอนที่อเมริกาเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดนะครับผลลัพธ์ที่เลวร้ายกับประเทศอื่นๆได้ด้วยนะครับขอย้อนกลับไปช่วงในปลายๆ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับในช่วงที่มีอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงเลยเห็นไหมฮะประมาณ สิบ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับซึ่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยทำให้แบบว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับหนึ่งนั้นเนี่ยก็ไหลออกมาจากประเทศกลุ่มละตินอเมริกาหรือพวกเม็กซิโกนั่นเองครับทำให้เกิดวิกฤต crisis ที่ชื่อว่า Tequila crisis นั่นเองครับเนื่องด้วยว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยครับอัตราดอกเบี้ยมันถูกใช่ไหมครับก็เลยไปกู้เงินอเมริกาเข้ามาลงทุนต่างๆปล่อยกู้ต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่พอดอกเบี้ยมันขึ้นสูงขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ต้องรีบหาเงินไปใช้คืนเขารวมทั้งเนี่ยมีเม็ดเงินกองทุนไหลออกกันหมดครับทำให้เกิดการเสื่อมค่าของเงินนะครับประเทศขาดสภาพคล่องแล้วก็เกิด crisis เป็นลามเป็น Tequila crisis ซึ่งหลาย crisis เองก็มีหน้าตาคล้ายๆกันอะไรแบบนี้อย่างเช่นประเทศไทยเองในปี สี่สิบ ก็เหมือนกันครับที่แบบอัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นเนาะทำให้คนที่กู้มาเนี่ยก็ต้องขาดสภาพคล่องนะหรือต้องหาเงินใช้หนี้อะไรแบบนี้แถมค่าเงินอ่อนอีกเงินกู้ต่างประเทศก็ดูมันจะแพงขึ้นเป็นทวีคูณนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเข้าอีหลอบเดิมเนาะก็คือต้องพึ่งพาทาง ไอ เอ็ม เอฟ นั่นเองครับและซึ่งก็มีอีกหลายประเทศที่มีหน้าตา crisis คล้ายๆกันนะอย่างเช่นตุรกีเองในปีประมาณ สองพัน ก็เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่รวดเร็วรุนแรงเนี่ยถ้าเฟดเนี่ยนะครับต้องการจะเบรกเงินเฟ้อที่ร้อนแรงจริงๆอาจจะกดดันนะครับให้ประเทศเล็กประเทศน้อยเนี่ยก็แย่เลยก็ว่าได้ครับและถึงแม้อเมริกาจะเข้าสู่ภาวะ recession ก็ตามนะครับแต่ว่าก็ยังดูดีกว่าประเทศอื่นอีกเยอะมากๆครับและคำถามคือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบนี้เนี่ยมันจะนำไปซึ่งการเกิดวิกฤต crisis ของนานาประเทศเหมือนที่เกิดขึ้นในอดีตเช่นเตกิล่าเช่นต้มยำกุ้งที่ลุกลามไปทั่วหรือเปล่าก็ต้องมาคอยลุ้นคอยจับตากันดูเพราะว่าประเทศแม่ยังทนได้อีกเยอะนะครับแต่ประเทศเล็กๆน่าจะเริ่มไม่ไหวแล้วจากวิกฤตโควิดและก็วิกฤตหนี้ที่เติบโตขึ้นอย่างมากใน สองถึงสาม ปีที่แล้วครับและคุณคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกมาคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่ขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบนะมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปได้พูดถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมีการอย่างรวดเร็วและพร้อมกับการดึงสภาพคล่องนะครับแต่พอมาเห็นมุมนี้ปุ๊บเอ้ยหลายคนคาดการณ์ว่าอเมริกาจะเข้าสู่ recession หรือเปล่านะครับแต่อย่าว่ากันนั้นเลยครับอเมริกาอาจจะเข้าสู่ recession ก็จริงแต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยอาจจะเละเทะตายไปเลยก็ได้ครับและซึ่งล่าสุดทางเลบานอนเนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเข้าสู่สภาวะใกล้จะล้มละลายแล้วนะครับซึ่งรองประธานาธิบดีออกมาพูดเองเลยว่าประชาชนเนี่ยถอนเงินยังไม่ได้นะครับค่าเงินเสื่อมค่าไปถึงสี่เท่านะครับตัวเลข ซี พี ไอ ราคาอาหารเนี่ยก็พุ่งแรงชัดเจนครับให้ต้องเดินหน้านะครับเข้าขอความช่วยเหลือจากกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ นะครับและเช่นเดียวกับทางศรีลังกาเองก็เหมือนกันนะครับประชาชนก็ประท้วงอย่างหนักทำให้ผู้ว่าแบงก์ชาติต้องลาออกค่าเงินสูญเสียอย่างรวดเร็วนะครับภายในเวลาไม่กี่เดือนเองครับญี่ปุ่นประเทศใหญ่เองก็ไม่รอดนะครับหลังล่าสุดเนี่ยก็เป็นการขาดดุลทางการค้าครั้งสำคัญนะครับพร้อมทั้งค่าเงินเนี่ยก็อ่อนยวบอีกด้วยนะฮะอีกทั้งในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาทำให้มีคนนะครับเทขายพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นเทขายยับเลยทำให้ตัวบอนด์เนี่ยก็ร่วงนะฮะจนธนาคารกลางญี่ปุ่นต้องพิมพ์เงินออกมาเพื่ออัดฉีดเพื่อจะกดตัวอัตราดอกเบี้ยไม่ให้มันสูงครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดูไม่ดีเลยนะครับนั่นคือขาดดุลสูงไม่พอก็ต้องมีการพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นด้วยค่าเงินเนี่ยก็ค่อนข้างอ่อนยวบด้วยเนี่ยครับก็ตั้งคำถามว่าเอ้ยมันจะกระทบกับญี่ปุ่นมากน้อยแค่ไหนครับและนี่เป็นการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองอย่าเพิ่งแค่ ศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นเองนะครับทางเฟดของทางเซนต์หลุยส์บอกว่าอาจจะขึ้นถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องลดให้เร็วกว่านี้ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดห้า ต่อจากนี้เลยซึ่งถ้าแรงอย่างว่าจริงๆเนี่ยประเทศกลุ่มเล็กๆเนี่ยจะอยู่รอดไหมเนี่ยก็น่าคิดนะครับเพราะในอดีตในการเกิด Tequila Crisis ก็เป็นช่วงที่อัตราดอกเบี้ยของอเมริกาเติบโตสูงขึ้นต้มยำกุ้งนะครับบ้านเราอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาก็ดีดสูงขึ้นเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยมีต้นทุนการเงินที่สูงขึ้นมากอีกทั้งค่าเงินเองอ่อนเนี่ยนะครับหนี้ต่างประเทศก็ดูจะพอกพูนขึ้นเป็นทวีคูณเลยครับซึ่งต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบมากๆเลยนะฮะถ้าใครสนใจจะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็เชิญชวนนะครับกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในนี่เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็มีคอนเทนต์พรีเมียมที่มาให้กันแทบทุกวันเลยนะครับพร้อมทั้งมีกลุ่มแชทกลุ่มย่อยมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มีไลฟ์ทุกอาทิตย์ด้วยนะครับและถ้าใครจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกเองก็ได้เช่นเดียวกันเนาะขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.